บ่อนะครับก็คือประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับผมจะทำความสะอาดเทื่อนึงก็คือเราจะเอาหนูออกก่อน
ครับ
ครับเลยก็เอาแนวตักใส่ต้นไม้ครับการให้น้ำจะเป็นแบบของงอครับของผมครับแบบนี้ครับ
ให้น้ำจั่งใดครับ ครับ
ครับจะเราจะเติมน้ำใส่ขวดแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ
ครับ
อาหารมื้อละเทื่อครับผมมันจะบ่ยุ่งยากคือพวกหมูพวกไก่ครับพวกนั้นจะให้อาหารเช้าแลงครับหนูนี่ก็คือเวลาว่างครับมื้อเดียว
ครับ ครับ
ครับคาบเดียว
อืม ถ้าคนมองว่าเป็นรายได้เสริมก็เป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูนี่น่าจะเป็นอาชีพหลักๆผมเลยครับเพราะผมขายทุกมือ
<laughs> ครับ ครับขายได้ดีเลยเนาะครับ
ครับขายทุกมือก็ขอให้มือใหม่ศึกษาดีๆครับก่อนจะเลี้ยง
ครับ
ครับห้ามเลี้ยงตามกระแสเลี้ยงโดยใจรักหนึ่งมากินครับสองมาเฮ็ดอย่างนี้ครับสามกะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้ครับ สวัสดีครับผมพินินัยแหนบนาคนะครับหรือว่าพินินัยหนูพุกใหญ่กาฬสินธุ์นะครับอยู่บ้านเลขที่สี่สิบเก้านะครับหมู่เก้าบ้านอาจารย์ตำบลนาจารย์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
กิน พี่ซื้อเหรียญซื้อยังครับ
ชื่อหยกครับผมหยก
อ๋อพี่ยกนะครับพี่ยกครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพี่ยกพาชมมา
ครับหยก
ในฟาร์มของพี่ยกเนี่ยมีการเลี้ยงหนูแบบใดแน่นะครับ
ครับผม
อ่าเริ่มจากโซนนี้เลยครับโซนนี้เป็นโซนอหย่างครับพี่
ครับโซนนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
อืม
ครับผมตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์
อันนี้คืออันนี้คือพ่อแม่พันธุ์บ่ครับ
ครับผมพ่อพันธุ์ครับ
อ๋ออายุประมาณจักเดือนครับ
อายุประมาณเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนบ่ครับในนี้มีจักตัวครับนี่
มีสองครับผมหนึ่งต่อหนึ่งครับผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
อ๋อ อันนี้คือตัวผู้บ่ครับ
ครับตัวผู้ครับกับตัวเมียครับผม
ตัวแม่เนาะครับอืมเราสีขาวๆนี่คือหยังครับนี่
นี่ตัวเมียครับ ตัวนี้จะเป็นหนูเผือกครับเขาเอิ้นหนูเผือกครับหนูเผือกมงคลครับ
หนูเผือก อ๋อครับ
ครับผม
หนูเผือกมงคลนี่เพิ่นเลี้ยงไปเพื่อหยังครับ
ครับ เพื่อสวยงามครับ
สวยงามอย่างเดียวบ่ครับกินกันบ่ครับ
ครับเลี้ยงสวยงามครับ ก็บ่ค่อยนิยมครับ
อ๋อครับ
ก็จะเลี้ยงสวยงามครับผม
ครับผม อันนี้ประมาณจักเดือนครับตัวนี้
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
ครับ
ตัวนี้เจ็ด
หนูพ่อแม่พันธุ์กับหนูตัวเผือกเนี่ย ราคาต่างกันบ่ครับ
ต่างกันครับ
ตัวใดแพงกว่ากันครับ
ตัวนี้จะแพงกว่าครับ
ขายกันยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้เดี๋ยวนี้กับประมาณตัวละเจ็ดแปดร้อยครับผม
ตัวหนึ่งบ่ครับ
ครับตัวหนึ่ง
ถ้าหนูอ่าพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับก็จะประมาณตัวละสามร้อยถึงสี่ร้อยครับประมาณนี้
อ๋อแสดงว่าขายอันนั้นสองตัวจังสิได้เท่านี่ตัวหนึ่งอ๋อครับการเลี้ยงเลี้ยงยากบ่ครับ
ครับผม ครับ ก็ง่ายๆครับผมก็เป็นอาหารหมูครับแล้วก็พวกหญ้าอ้อยเสริมครับจะมีหญ้ามีอ้อยเสริมครับ
ครับ จ้างของพี่พี่ให้เวลาใดแน่ครับ
กับเวลาว่างครับผมเวลาว่างเลย
อืมครับเรา
ให้เวลา
ที่ว่างก็จังให้ที่บ่ครับ
ครับแม่นครับ
ปกติเขากินหลายบ่ครับ
ก็กินประมาณส่วนหนึ่งครับตัวโต ครับ
อืมครับ
ประมาณกำกำมือหนึ่งผมก็จะทิมทิมทิมเลยครับ
ครับเราในบ่อเขาต้องมีการเตรียมอิหยังบ่ครับการสำหรับการเลี้ยงหนูนี่
ครับ ผมจะมีแกบครับบางทีจะมีแกบเลยก็ฟางครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ตัวแม่ครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวแม่
อืม ทั้งหมดประมาณจักบ่อครับพี่
อยู่นี่ประมาณเก้าสิบบ่อครับ
เก้าสิบบ่อมีจักรุ่นครับในนี้
ครับ จะมีหลายรุ่นครับมีอยู่สามรุ่นครับเพิ่งออกครับแล้วก็ยานมแล้วก็พร้อมขาย
อืม
ครับผม
อันนี้คือโซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
แล้วโซนอื่นล่ะครับทั้งถัดไปเนี่ย
โซนพร้อมขายอยู่โซนทั้งครับ
อ๋อเดี๋ยวสิ ให้พี่พายเบิ่งโซนพร้อมขายเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้คือโซน
พร้อมขายครับผมครับพร้อมขายครับเป็นหนูเนื้อครับ
พร้อมขายเห็นบ่ครับ พร้อมขาย หนูเนื้อ
พวกนี้ครับครับเป็นหนูเนื้อ
หนูเนื้อเขาขายกันจั่งใดครับพี่
หนูเนื้อถ้าตัวเป็นแบบนี้ก็ประมาณโลละสองร้อยครับถ้าผมถอนขนให้ก็สองร้อยห้าสิบครับผม
ครับ อืม
ครับผมจะลงตลาดทุกมือครับ
ครับ
ครับตอนเย็นมือละสิบตัวครับอบโอ่ง
ครับ
ครับ
คือเน้นเป็นการแปรรูปขายสิบ่ครับ
ครับแปรรูปครับเป็นหนูเนื้อครับ
อ๋อครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเอาไปทำเองสิขายบ่ครับ
ขายครับผม
อ๋อคือขายทั้งสองแบบเลยบ่ครับ
ครับสองแบบครับแล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์ขายครับผมใครสนใจกับพ่อแม่พันธุ์ก็มีขายครับผม
อืม ครับ เริ่มเลี้ยงที่แรกนี่เลี้ยงมาจากปีแล้วครับ
ผมเลี้ยงตั้งปีห้าแปดครับ
ปีห้าแปดห้าเก้าสิบ
ประมาณ ครับ
อ๋อหกปีแล้วกัน
หกครับหกเจ็ดปี
ครับ ไปเริ่มสนใจหรือว่าไป จุดใดที่ <laughs> อยากมาเลี้ยงครับ
คือผมที่มักหากินครับมักเลี้ยง
ครับ
ครับมักเฮ็ดมาเฮ็ดกับข้าวครับแล้วก็มักหาใส่หากินครับที่แรกครับก็เข้าไปเบิ่งใน
อืม ครับ
YouTube
ครับ
ครับก็เลยสนใจอยากเลี้ยงครับ
ครับ
เพราะว่าหนูตามธรรมชาติเฮานี่มันก็นับมือมันหายากครับ
ครับผม
ครับมันจะตายเนี่ยพวกยาฆ่าหญ้าไปนำกินหอยกินหยังครับกินปูครับมันจะตาย
ครับ
ครับผมก็เลยสนใจเลี้ยงครับก็ สั่งพ่อแม่พันธุ์มาแต่ละฟาร์มครับก็เลยมาคอยสายครับมาคอยพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ อืมจนปัจจุบัน
จนเกิดเป็นอาชีพเสริมครับของผมตอนแรงขายครับมือละสิบตัว
ครับ
ครับเป็นอบโอ่งครับอบโอ่งขายเนี่ยสดขายเนี่ยครับแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ขายครับ
อืม ครับ
หมู่ผมนี่จะมีทีมงานครับจะเป็นทีมงานครับอยู่กาฬสินธุ์อยู่
ครับ เป็น
สารคามขอนแก่นอุดรครับ
อืม
ทั่วภาคอีสานครับบอกง่ายๆคือ
เป็นกลุ่มจั่งซี้บ่ครับ
ครับเป็นกลุ่มครับ ก็คือจะร่วมๆกันอยู่ประมาณสามสิบกว่าฟาร์มครับ
อืม
ที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันครับผม
ครับ
ผมจะมีประธานครับประธาน
ครับ
ครับจะมีรองประธานครับ
อืม
ผมจะตั้งชื่อชื่อขึ้นว่าเป็นเพชรน้ำดำครับกาฬสินธุ์เพชรน้ำดำครับ
ครับ จะเป็นกลุ่มเลี้ยงหนูเลยเนี่ยบ่ครับ
ครับจะเป็นกลุ่มเลี้ยงหนูครับเป็นสายพันธุ์ของหมู่ผมคือเพชรน้ำดำครับ
อ๋อ ครับ
เป็นสายพันธุ์เพชรน้ำดำครับจากกาฬสินธุ์จะมีประธานพร้อมครับ
อืมครับ
แล้วก็ไผถ้าบ่มีหนูเนื้อในทีมงานนี่ ก็ส่งกันได้ ครับผมผมจะมีราคาส่งกัน
อืม ครับ
ครับ มีราคาส่งกัน
ก็คือซอยกันขายซอยกันพัฒนาสิ
ซอยกันขายครับซอยกันเลี้ยงซอยกันขายครับมีปัญหาหยังก็คือผมจะปรึกษากันในกลุ่ม
อ๋อ ครับ ครับผม
ครับจะมีประธานครับ
แสดงว่าการเลี้ยงของแต่ละฟาร์มเนี่ยก็สิคล้ายๆกันในกลุ่ม
ครับคล้ายๆกันครับจะจับกันเป็นกลุ่มไผเลี้ยงบ่ได้
อืมครับครับ
ไผเลี้ยงได้ผลแน่ครับซอยกันขายครับ
ในการซอยกันจั่งซี้บ่ครับอืมครับ
ไผขายบ่เป็นก็โทรหาปรึกษากันครับหมู่ผมจะรับซื้อแต่ก็รับซื้อทั่วภาคอีสานครับผม
อืม ครับครับ อืม
ในราคาที่เฮาไปต่อได้ครับประมาณนี้
ครับ แสดงว่าลูกค้านี่คันไก่ผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มก็ไปหม้องหั้นได้เลยซี้บ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับไปหองหันได้เลยคือสมมติอยู่
อ๋อ
ระยองอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับอยากกินหนู มาโทรหาผมที่เอาอยู่กาฬสินธุ์ผมบ่ให้ครับก็คือ
ครับ
ให้ทีมงานอยู่ระยองส่งให้เลยครับใกล้ๆเลย
อ๋อครับ สิเบิ่งได้จั่งใดครับว่า ครับแต่ละพื้นที่มีจุดใดแน่ที่ครับ
ก็คือเขามาทักหาผมได้ครับในสื่อเฟซพินิจในแหนบนาคครับผม
อ๋อ ครับ
ครับผมจะประสานงานให้ครับราคาก็คุยกันครับ อยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบครับประมาณนี้ครับราคาหนูเนื้อครับทีมงานแถวแถวระยองกรุงเทพมีส่งให้ครับ
อืม ครับ คนอยู่ อืมครับ ครับดีดีครับเป็นกลุ่มที่ดีครับอันนี้
ไกลๆเลยครับ ครับผม
มื้อหนึ่งนี่เฮาส่งหรือว่าเฮาขายได้หลายปานใดครับพี่
มือหนึ่งตีต่ำๆผมจะได้ประมาณสิบตัวครับ
สิบตัว
สิบตัวครับ
หนูเนื้อบ่ครับ
หนูเนื้อครับ
อืม
หนูเนื้อสมมุติกับตัวละประมาณร้อยเศร้าครับ ร้อยยี่สิบครับสิบตัว
ครับ
ประมาณพันสอง ครับประมาณนี้
อืมครับ
ครับตรงนี้ขายทุกวันครับ
อืม ขายทุกวัน
ครับผมขายทุกวันครับ
มีมื้อบ่ได้บ่ครับ
ก็ก็มีอยู่ครับมือใดผมเมื่อยก็คือบ่รับละสายเลย
<laughs> อ๋อ ครับ
<laughs> พักผ่อน ครับมือนั้น
ครับผม
ก็คือถ้าฟาร์มอยู่ใกล้ๆก็คือจะโยนให้กันครับจะโยนให้ทีมงานไปเอาหันเดอร์ครับ
คันมื้อเมื่อยก็ให้ผู้อื่นขายแทน
ไปเอาใกล้ๆแม่นครับ
<laughs> ครับจังทางหลังนี่เป็นอิหยังครับนี่เป็นเลี้ยงแบบใดครับ
ทางหลังนี่เพิ่งเพิ่งปิดครับผมเพราะผมเพิ่งทำความสะอาดแล้วครับพวกนี้จะบ่มีบ่มีหนู
ครับ บ่มีหนูคือเอาหนูออกแล้วแม่นบ่ครับ
ครับบ่มีหนูครับ ครับ หนูเพิ่งออกครับจะมีโซนข้างหน้าครับโซนข้างหน้า
อ๋อครับ ครับ แล้วนี่ล่ะครับ อันนี้ล่ะใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนี่จะเป็นหนูแม่ลูกครับผม
แม่ลูก
ครับแม่ลูกเลย
ก็คือเป็นคล้ายๆอนุบาลจั่งซี้บ่ครับ
ครับผม
คือหลังจากออกกันบ่ครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้ประมาณจักเดือนครับนี่
หนึ่งเดือนครับประมาณนี้
หนึ่งเดือน
ครับ
ท่านได้พ่อขายกันบ่ครับมันต้องหกเดือนแม่นบ่ปกติอ๋อครับ
ยังครับ แม่นครับ ประมาณถ้าพ่อขายนี่ประมาณสองเดือนกว่าครับสามเดือน
สองเดือนครับอืม
ครับผมสองสามเดือน
ครับหนูแม่หนึ่งเขาท้องมาเนี่ยเขาสิออกประมาณจักตัวครับ
ก็มันระบุว่าได้ครับก็คือหนึ่งโตหอดสิบห้าสิบหกนี่ก็มีครับ
ครับ
ครับคือเฮาเดียว
ขั้นต่ำประมาณจักตัวครับ
ขันต่ำตัวหนึ่งครับ
ต่ำตัวหนึ่งอ๋อครับ
ตัวหนึ่ง <laughs> หนูโทนครับ
ครับ
ขันต่ำตัวหนึ่ง
อืม เราในฟาร์มเรามีการดูแลหนูเป็นพิเศษจั่งใดบ่ครับ
กะผมจะดูแลแบบง่ายๆเลยครับ
ครับ
จะมีน้ำมีอาหารให้ครับห้ามให้ขาดครับอาหารกับมือละเทือ
ครับ
ครับผมแล้วก็เวลาเป็นหวัดนี่ผมจะมียาครับผม
อืม
ยาหยอดใส่น้ำ
ยาที่ของเป็นของกลุ่มที่บ่ครับ
ก็เป็นของสื่อครับพวกไก่ตีครับผมยาซุปเปอร์กิน
อ๋อครับ ครับ
ครับผมจะให้หนูกินครับให้ไก่กินก็ได้ให้หนูกินก็ได้ครับผม
ครับ อืมครับ
ครับจะเป็นยาแก้หวัด
จากที่เลี้ยงมาตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้หกปีแม่นบ่ครับ
ครับผม
แสดงว่าขายได้ปีละ
ขายได้ตลอดครับทุกเดือนครับทุกมื้อทุกเดือนครับ
ขายได้ทุกมื้อได้บ่ครับ เออ ของพี่นี่เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมแม่นบ่ครับ
อาชีพเสริมครับ
อืม
ก็เว่าถ้าเป็นอาชีพหลักก็ได้เพราะว่าผมขายของอยู่ตลาดทุกมื้อครับ
ครับผม
ครับพวกปิ้งย่างครับไก่บ้านครับพวกหนูอบครับพวกลาบไก่ลาบเป็ดอย่างเงี้ยครับตำมะฮุ่งครับ
อืม ครับ ครับ
อบหนูครับหนูอบโอ่งจะขายทุกมื้อ
มันกับมันควบคู่กันไปได้
แม่นครับมันจะควบคู่กันไป
อืมครับการดูแลบ่อเราต้องดูแลจั่งใดครับ
บ่อถ้าบ่อเนี่ยครับก็คือประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับผมจะทำความสะอาดเทื่อนึง
ครับ
ครับตัวนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์ละครับ ก็ยังยังเลยครับยังไม่ได้ทำความสะอาด
อืม แต่นี่ก็จักหน่อยก็สิทำความสะอาดแม่นบ่ครับทำความสะอาดคือจั่งใดครับ
แม่นครับ ก็คือเราจะเอาหนูออกก่อน
ครับ
ครับเอาหนูใส่กรงออกก่อนหรือไว้บ่อข้างๆ
ครับ
ครับเลยก็เอาแนวตักครับแนวตักขี่ออกเอาขี่ไปใส่ต้นไม้ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นปุ๋ยได้อีก
ครับเป็นปุ๋ยได้อีกครับใส่ต้นกล้วยต้นนะครับ
ปุ๋ยชั้นดีเลยครับ อ๋อการเลือกบ่อซีเมนต์หรือว่าบ่อปูนเนี่ยควรจะขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะเป็นแปดสิบสี่สิบครับผมแปดสิบคูณสี่สิบครับครับขนาดพอดี
ครับ น้อยกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ได้บ่ครับ
ก็ได้ครับผมแต่ว่าแบบนี้ก็ดีผมว่าครับอันนี้ก็ได้ก็ดีเป็นเป็นแบบคุ้นครับ
ครับ ครับ อืมก็แล้วแต่เจ้าของฟาร์มสิเลือกแม่นบ่ครับ
ครับผมทางมันจะเป็นแอบแบบแอมครับแอมอิฐ
อืมครับไปเบิ่งครับนะ
ครับไปเบิ่งทางบนก็ได้ครับ ครับอันนี้จะเป็นแบบแอมอิฐบล็อกครับผมครับ
นี่เป็นการก่ออิฐแม่นบ่ครับ
ก็อิฐครับประมาณสี่ก้อนหนึ่งสองสามสี่สี่ก้อนครับผม
ครับ
ครับ
แล้วเรามีการแบ่งล็อกเป็นหยังบ่ครับนี่
มีมีการแบ่งหลอกครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ
อืมประมาณสองล็อกเนาะ
ครับประมาณสองหลอก
ประมาณสองบล็อกแล้วก็กั้นห้องเอาเนาะครับ
ครับความสูงประมาณสี่ก้อนครับ
ครับ
ความยาวประมาณสองสองก้อน
อันนี้คือเลี้ยงประเภทใดครับในนี่
อันอัน อันนี้ก็หนึ่งตัวหนึ่งครับผม อันนี้เพิ่งออกลูกครับ
ครับ อืมหนึ่งต่อหนึ่งอาสิเน้นไปทางอันการเพาะอันบ่ครับ หรือว่าการผสมพันธุ์อันบ่บ่นี่
ครับพวกนี้จะเป็นผสมพันธุ์
ครับ
แต่ว่าลังลังจุดนี่ก็เป็นผสมพันธุ์ก็มีครับ
ครับ
ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
การเลี้ยงแบบนี้ดีจั่งใดครับ
ก็ดีอยู่ครับครับพวกอันนี้ก็คือผมเฮ็ดเองครับ
การเลี้ยงแบบพ่อ ครับ
จะเฮ็ดเองก็เองอันนั้นได้ซื้อเขา
ครับ
ครับก็ตัวนี้ก็จะประหยัดกอ
ครับผม
ครับประหยัดกอหลายบาทอยู่ครับ
ต้นทุนถูกกว่าแม่นบ่ครับ
ครับถือกว่าหลายบาทอยู่ครับ
อืมครับ ประมาณจักล็อกครับรวมทั้งหมดเหรอ
อยู่นี่ประมาณสิบครับ
สิบล็อกอืมครับ
ครับ
การ ให้น้ำมีรูปแบบการให้น้ำจั่งใดครับ
ครับการให้น้ำจะเป็นแบบของงอครับของผมครับแบบนี้ครับ
ครับ
น้ำน้ำเบิดครับครับจะเขาจะเติมน้ำใส่ขวดแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ
อืม ครับ
ครับแต่ก็สูบลงครับ
อ๋อแล้วน้ำน้ำมันก็สิไหลออกเอง
แม่นครับน้ำจะไหล
ครับ ปกติจักมื้อถึงมาเติมเทื่อหนึ่งครับ
ก็เติมทุกมือครับตอนแรกครับผมจะวางตอนแรกเพราะว่าขายของแล้วก็ออกมาครับ
ครับ ครับผม ถัดมานะครับ ของอันนี้เนาะ ในโซนนี้คือโซนนี้ยังครับเนี่ย คือกันบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
อืม พอแม่พันธุ์นี่จักบ่ครับ
ประมาณสามสิบครับ
รวมรวมแล้ว สามสิบบ่เลยบ่ครับ
ครับสามสิบ
แสดงว่าออกต่อเที่ยวนี่ประมาณจักตัวครับ
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวได้อยู่ครับลูกมัน
ป๊าดเจ็ดสิบแปดสิบตัว
ครับ ผมแต่ว่ากับบ่พ่อขายของผมอยู่นี่คือจะบ่พ่อขายครับเพราะว่าบ่ว่างกระหลายครับลูกค้ากับเขาทุกมือครับ
ครับ ครับ
อยากได้แบบตั้งคลอดไปก็มีครับตั้งท้องครับพร้อมคลอดครับก็คือขาย
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ ผู้ลางคนก็บ่ได้อยากได้หนูเนื้อเนาะก็มาเอาพ่อแม่พันธุ์
ครับก็ขายไปเรื่อยแม่นครับ
ครับ แสดงว่า ต่อเดือนนี่ก็ มีรายได้จากการขายพ่อแม่พันธุ์นำขายหนูเนื้อนำ
ครับผมก็
หรือว่าขาย
ครับต่อเดือนนี้ก็จะมีหนูเนื้อครับช่วงนี้จะเป็นหนูเนื้อครับหนูเนื้อมาแห้งครับครับพ่อแม่พันธุ์ก็จะตามมาครับ
ครับ อืม
กับพ่อได้ใช้จ่ายในครัวเรือนครับ
ครับเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งประมาณจักบาทครับ
เดือนหนึ่งก็ประมาณสองสามหมื่นครับประมาณนี้ครับ
อืมครับ
ครับ
แต่ว่าก็ดีคือว่าบ่ได้เลี้ยงตลอดเวลาเนาะ
แม่นครับอาหารมื้อละเทื่อครับผมมันจะบ่ยุ่งยากคือพวกหมูพวกไก่ครับพวกนั้นจะให้อาหารเช้าแลง
ครับ ครับ
ครับหนูนี่ก็คือเวลาว่างครับมื้อเดียวครับคาบเดียว
อืม ก็ถือว่าเป็นรายได้ถ้าคนมองว่าเป็นรายได้เสริมก็เป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมครับ
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูนี่น่าจะเป็นอาชีพหลักๆผมเลยครับพอผมขายทุกมื้อ
<laughs> ครับ ครับขายได้ดีเลยเนาะครับ
ครับขายทุกมื้อได้ดีครับทุกมื้อ
เออครับ
ครับ เขาขายมือละสามตัวก็อยู่ได้แหละครับสมมติตีมือละร้อยครับสามตัวก็
ซึ่งตอนนี้ ครับ อืม
มือละสามตัวก็สามร้อยครับอยู่ได้
ครับ อันนี้เลี้ยงเพื่อหยังครับ
ก็ มีหลายคู่อยู่ครับเอาไว้ถ้าให้ลูกให้ลูกค้าเบิ้งครับผมพวกนี้ครับ
อืมครับ การเลี้ยงเลี้ยงคือกันบ่ครับ
คือกันครับกินอาหารหมูคือกันครับ
ครับ แต่ว่าน่าจะมีทุกฟาร์มนะครับอันนี้
แม่นครับน่าจะมีทุกฟาร์มครับ
เป็นหนูมงคลเนาะครับ
ครับเป็นหนูมงคลครับ
เลี้ยงเลี้ยงเสริมมงคลฟาร์มเนาะอ๋อครับ
ครับผม หนูเผือกตาแดง
ขายกันก็คือขายไปเลี้ยงไว้เบิ่งสิบ่ครับ
แม่นครับเลี้ยงไว้เบิ้งครับ
อืม
เขาจะบ่นิยมกินกัน
ครับตัวละหกร้อยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับช่วงนี้ครับ
อืมครับ
ช่วงสองปีที่แล้วประมาณคู่ละห้าพัน
อ๋อปาด
ห้าพันครับช่วง
มันคือแพงครับตะกี้
คนคนมันบ่ค่อยมีครับช่วงที่แรกครับช่วงนี้มันหลายแล้วครับคือไผก็มี
ครับ อ๋อ มันเป็นหนูไทยป่ะครับนี่
ก็ครับหนูผูกครับผูกเผือกแม่นครับหนูไทย
หนูคนไทยนี่ป่ะครับ อ๋อครับเราคือเป็นสีนี่ครับ
แม่นครับมันสายพันธุ์ของมันครับ
อ๋อครับ หนูดัง
หนูด่างจีส่วนด่างหุ่น
อ๋อมีมีหอมเหรอครับอ๋อบอเลน
นี่ครับหนูละหนูด่างหนูจิ๋วหนูจิ๋วจะอยู่นี่ครับตัวน้อยครับ
ไหนขอเบิ้งหน่อยครับ ขอเบิ้งหน่อยครับหนูจิ๋ว หนูจิ๋วคือมันตัวหน่อยเล่นป่ะครับ
แม่นครับตัวน้อยเลย
ตัวหน่อยบ่ใหญ่เล่นป่ะครับ
บ่ใหญ่ครับ
อ๋อ
ครับผมของนี้จะเป็นหนูจิ๋วนะครับ
หนูจิ๋วคือหนูตัวหน่อยป่ะครับ
ครับหนูจิ๋ว หนูตัวน้อยครับ ครับ
อ๋อ ครับเอาคือตาหักแต่ หนูจิ๋วนี่เลี้ยงเพื่ออีหยังครับ
ก็เลี้ยงสวยงามไว้ถ้าย่ำลูกค้ามากก็อาจจะมีลูกมานำอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ครับให้เด็กน้อยเบิ้งอย่างนี้ลางลางคนก็มักก็ซื้อเมื่อ
ครับ คือคือเขาสิโตซ้ำนี่เลยเห็นป่ะครับ
ซ้ำนี่เลยครับพ่อแม่เขาจะซ้ำนี่เลย
อันนี้คือใหญ่สุดเลยป่ะครับ
ง่ายสุดครับ
อ๋อ ตัวน้อยสุดมีป่ะครับตัวผึ่งออกสิไหม
ยั่งเลยครับมันพึ่งทองครับ
อืมครับขายจังใดครับอันนี้
พวกนี้ก็ตัวละประมาณห้าสิบถึงแปดสิบบาท
อ๋อครับ
ครับบ่แพง ครับเขาจะขายตามงานกาชาดกันครับให้เด็กน้อยไปเล่นไปเลี้ยงครับ
อื ม กัดป่ะครับอันนี้
บกัดครับ
ครับเขานะครับ
บกัด ครับบกัด
อืมบ่กัดนะครับ น้ำตาหักดีเนาะ
โมกัดครับ
ครับ อืม จักจักบ่อครับอันที่เลี้ยงอะไรหน่อยนี่ครับ
ตัวมีบ่อเดียวนี่ครับ
อืมเลี้ยงไม่เลี้ยงเลี้ยงมาโดนไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เลี้ยงได้ได้โดนเติบแล้วล่ะครับประมาณสองปี
อืม ครับ
ครับ
ก็มีรายได้ตลอดเนาะจากอันนี้เนาะ
ครับผมขายขายเรื่อยๆครับตัวละห้าสิบถึงแปดสิบบาทแล้วแต่ขนาด
ครับ อืมครับ
ครับ อีกบ่อหนึ่งจะอยู่ฝั่งทางนั้นครับ
ครับ
ข้างนั้นจะเป็นขาวไปเลย
ตัวน้อยๆแต่ว่าขาว
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้
อืม
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับไปเบิ่งครับ ครับผมข้าวเสียเบิ่งหนูสีขาวนะครับ
ครับตัวนี้เป็นหนูขาวครับผม น้อยลงมาจากหนูเผือกตาแดงครับเขาจะมีอยู่สองชื่อ
ครับ
ครับคือหนูแรดครับแล้วก็หนูแลบโบครับผม
ครับขอเบิ่งครับ
พวกนี้จะเลี้ยงสวยงามครับผม
ครับอืม
ครับ
คือตัวใหญ่ซ้ำนี่เลยบ่ครับ
ครับพ่อแม่ครับตัวตัวนี้เป็นพ่อครับผม
อ๋อ
ครับพวกนี้เป็นเป็นลูก
สีไข่หนูไอ้ตัวเมื่อกี้เนาะครับแต่ว่าหางบ่ใหญ่ซ้ำมันนั่น
ครับ ครับผม
อืมอันนี้กัดบ่ครับนี่
ครับโบกัดครับผมบ่ผมบ่ได้จับจักเทื่อเด้ครับนี่ล่ะเพิ่งจับนี่ขึ้นมาครับ
บ่กัด อืม อันนี้ก็เป็นตลาดการเลี้ยงเพื่อความสวยงามแม่นบ่ครับ
แม่นครับผมพวกนี้จะเป็นสวยงามครับบ่ได้เลี้ยงกินครับผม
อืมครับขอเบิ่งตัวหน่อยนะครับ
ครับสีขาว ครับผม
อันนี้จักแม่นี่ครับอยู่ในนี่
ตัวเมียประมาณสองคือสามนี่แหละครับ
ที่ออกนี่นี่คือประมาณสามแม่เห็นบ่ครับหรือสองแม่
ครับประมาณสองเมียเพราะว่ามันหลายผมว่าสองเมีย
ครับ ก็สิมีสี่ชนิดนะครับที่ที่ยกเลี้ยงในฟาร์ม
ครับ
สี่ชนิดหลักๆนะครับโอ้ครับ ยกครับการเลี้ยงหนูดียังไงครับ
หนึ่งครับเฮาได้เพื่อนครับได้เพื่อนครับ ได้พี่น้องครับต่างจังหวัดอย่างนี้ครับย่ามเฮาไปธุระอย่างนี้ก็คือจะมีหมู่ครับต่างจังหวัดครับ เป็นกลุ่มกันครับสองก็ได้ ได้ ได้ขายครับได้ขายได้กินครับผม
ครับ เหลือขายก็กิน
ครับเหลือขายก็กินครับเลี้ยงไว้กินครับเหลือกินก็ขาย
ครับ แต่ส่วนมากบ่พอเหลือ <laughs> แต่ส่วนมากบ่เหลือ
<laughs> บ่เหลือครับเพราะลูกน้องนี่แค่มาแรงขยากก็ลงมาหลายครับ
ครับ อืมครับ
พี่กินกันครับ
ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจบ่ครับ
ครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจครับครับ
สุดท้ายเราอยากฝากหยังกับคนที่อยากมาเลี้ยงหนูหรือว่ามือใหม่อยากเริ่มต้นเลี้ยงหนูครับ
ครับผม ผมก็ขอฝากถึงมือใหม่นะครับให้ศึกษาดีๆครับก่อนจะเลี้ยงครับให้หาตลาดที่รับรองได้ครับให้เขารับซื้อคืนได้ครับผมครับราคาหนูนี่ก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบครับ จะบ่ตกจากนี้จากร้อยห้าสิบครับขอให้มือใหม่ศึกษาดีๆครับก่อนเลี้ยงครับแต่ก็ผมจะฝากทีมงานเพชรน้ำดำในเด้อครับครับทีมงานกาฬสินธุ์ครับเพชรน้ำดำตอนนี้กำลังเป็นที่จับตาของหลายๆฟาร์มอยู่ครับผม
แล้วสมมติว่าท่านผู้ชมเบิ่งคลิปแล้วอยากมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็ add เฟซมาได้ครับก็คือ add เฟซมาได้ครับพี่นินัยแหนบนาคครับหรือว่าพี่นินัยฟาร์มหนูพุกใหญ่กาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ครับแล้วก็อีกฟาร์มหนึ่งก็คือปฐมพรครับ หนูพุกใหญ่สมเด็จครับผมอยู่หน้าตลาดสมเด็จครับผมจะเป็นที่ปรึกษาก็คือเป็นประธานกลุ่มของหมู่ผมครับ ครับผม
อืมครับ
ใครสนใจก็คือติดต่อสองฟาร์มนี้ได้ครับผมก็คือของผมครับกับของของลูกพี่ผมครับครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกสองสามหกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเก้าครับผมเบอร์โทรผมครับยกครับผม
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่ยกนะครับที่พายางชมในฟาร์มของพี่ยกนะครับพาเบิ่งวิธีการเลี้ยงนะครับพาเบิ่งชนิดของหนูต่างๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ